ระบบสังหารเทพ ตอนที่สองร้อยหก บิดาและบุตรคู่นี้นั้นเลวทรามไม่ได้ต่างกัน และในมุมหนึ่งแห่งโลกหล้าแห่งนี้ เรือท่องนภาลำใหญ่ลำหนึ่งกำลังแล่นด้วยความเร็วสูง คนผู้หนึ่งในชุดคลุมดำมืดสีทมิฬ ใบหน้าถูกปิดซ่อนเต็มไปด้วยหมอกควันสีทมิฬที่มีดวงเนตรสีทองส่องสว่างกำลังยืนกำหมัดแน่น นั่นเพราะพลังวิญญาณที่มันฝังไว้ในจิตวิญญาณของยอดหญิงงามได้ทำงาน มันย่อมเป็นสัญญาณทำให้เฉียวเฟิงมันรู้ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นต่อนางแล้ว และผู้ที่กระทำเช่นนั้นต้องไม่ใช่ใครอื่น หากแต่เป็นเดรัจฉานปาดกระบี่ เฉียวเฟิงสถบคำออกมาด้วยเสียงกดต่ำ มันแฝงไว้ด้วยความแค้นอันลึกล้ำ และในมุมต่างๆของอาณาจักรเก้ามังกร เมืองหางมังกรสะบัดน้ำ เหล่ายอดคนและสายจากสำนักน้อยใหญ่ต่างๆ ก็ต่างกำลังพยายามสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสำนักบรรจบฟ้า และหนึ่งในนั้นในมุมหนึ่งของยอดเขาที่สูงชัน นางมารปิงเหยียนก็เฝ้าจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เช่นกัน นี่ข้าเป็นอะไรไป อ๋อ ปวด นี่มันปวดเหลือเกิน อ๋อ ไม่ ไม่ นี่มันเลือด นี่ตัวข้ามีเลือดงั้นหรือ อ๋อ เดรัจฉาน ใคร ใคร ใครผู้ใดทำข้า เสียงแผดร้องของปาดกระบี่แผดดังอย่างน่าสลดสังเวช และในเวลาเดียวกัน เหล่าศิษย์สำนักบรรจบฟ้าต่างฟื้นคืนได้สติ ก่อนหน้านี้ที่จะได้สติ พวกเขาทำตามสิ่งที่ปาดกระบี่บอกกล่าว โดยไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย หากแต่ตอนนี้ทุกคนต่างได้สติกลับคืนมากันจนหมดสิ้นทุกผู้คน ไม่ช้าศิษย์น้อยใหญ่ก็มองจ้องไปทางที่เสียงร้องกังวานดัง บุรุษผู้หนึ่งที่เป็นหนึ่งในศิษย์แห่งสำนักบรรจบฟ้าที่กลับมาได้สติก็ร้องตะโกน นี่มันต้องเป็นเนตรมารที่ชั่วช้าที่เราท่านอาจารย์กล่าวถึงเป็นแน่ ศิษย์คนหนึ่งชี้ไปที่ปาดกระบี่ที่เนตรมารกลางหน้าผากของมันได้แตกดับ บัดนี้ที่กลางหน้าผากของมันกลายเป็นก้อนโลหิตสีแดงสดหลั่งไหลออกมาไม่หยุดหย่อน ทุกคนดูนั่น ศิษย์น้อยใหญ่ต่างหันมองตามมือชี้นั่น ไม่ช้าแต่ละคนก็ตกตะลึง ใช่จริงๆ คนของสำนักยอดกระบี่เกี่ยวข้องกับเนตรมาร สิ่งที่ทำให้พวกเราไม่ได้สติกันเมื่อครู่ คงเป็นเพราะเนตรมารจริง เหล่าศิษย์นับพันแห่งสำนักบรรจบฟ้า จ้องมองคนของสำนักยอดกระบี่ โดยเฉพาะปาดกระบี่ที่กำลังดิ้นทุรนทุราย พวกเขาไม่คิดเลยว่ากลุ่มฆาตกรที่เป็นที่ต้องการตัวของคนทั่วหล้านั้น จะกลับกลายเป็นคนจากสำนักอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินนี้จริงๆ นี่มันคือสำนักที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งที่ถึงขนาดสามารถปกครองมหาทวีปได้เพียงสำนักเดียวเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นจิตใจของพวกมันกลับต่ำทรามถึงเพียงนี้จริงหรือ สำนักเช่นนี้สมควรเป็นสำนักอันดับหนึ่งในแผ่นดินจริงๆงั้นรึ ศิษย์น้อยใหญ่ต่างขบคิดเช่นนี้ ในใจของศิษย์สำนักบรรจบฟ้าส่วนใหญ่ณตอนนี้เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ไม่มีใครไม่รู้ว่าในช่วงเวลานี้มีข่าวการฆ่าล่าสังหารผู้คนสามัญเพื่อตามล่าหาสตรีมีครรภ์ใกล้คลอดมากมายเพียงไร ทุกการล่าสังหารนั้นว่ากันว่าโหดเหี้ยมราวกับไม่ใช่คน ฆ่าล้างตระกูล สตรี เด็กเล็ก คนชราก็ไม่เว้น มันกระทำการต่อเนื่องตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาในทั่วทุกดินแดน ความโศกเศร้าในเรื่องนี้ฝังลึกไปยังจิตใจของผู้คนมากมายทั่วโลกหล้า โดยเฉพาะชาวยุทธที่มีหัวใจทรงคุณธรรม และเมื่อเหล่าศิษย์สำนักบรรจบฟ้าได้รับรู้ถึงความจริงสิ่งนี้ จิตแห่งการฆ่าฟันของพวกเขาก็ลุกโชนอย่างไม่อาจจะกดข่มได้อีกต่อไป หนึ่งในผู้นำศิษย์แห่งสำนักบรรจบฟ้าผู้หนึ่งตะโกนเสียงดังปลุกเร้าจิตใจพี่น้องศิษย์น้อยใหญ่แห่งสำนักบรรจบฟ้า พี่น้องทุกคน แม้วันนี้เราจะต้องตาย หากแต่เราก็ต้องล่าสังหารพวกมันให้จงได้ อย่าปล่อยให้พวกมันมีชีวิตสืบต่อไปได้อีก ไม่เช่นนั้นวันหน้าชีวิตของพี่น้องครอบครัวของพวกเราที่อยู่ด้านหลัง จะต้องอยู่ภายใต้ปีกของมารร้ายที่ใจดำทมิฬหินชาติ ไม่ใช่คนเช่นนี้ไปตลอดกาล พวกมันฆ่าได้แม้แต่เด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ สันดานของพวกมันหยาบช้ายิ่งกว่ามารปีศาจอสูรร้ายเสียอีก สิ้นเสียงกล่าวที่แผดดัง เหล่าศิษย์สำนักบรรจบฟ้าต่างรีดเร้นปราณเข้าสู่ขีดสุดของตนเท่าที่จะทำได้ สายตาของทุกคนมีความมุ่งมั่น คล้ายกับว่ายอมใช้โลหิตกลั่นเป็นปราณพลัง แต่จะไม่ยอมปล่อยพวกชั่วช้านี้หนีไปได้ หากแต่แม้ปราชญ์กระบี่จะเสียท่าต่อวิชาที่มันไม่อาจจะล่วงรู้ว่าเกิดจากผู้ใด หรืออาจจะเป็นสมบัติวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งก็จริง แต่ลำพังแค่สิบสองทูตกระบี่ที่มันพามาด้วย ก็หาใช่จะมีผู้ใดจะต่อต้านมันได้ ณ ตอนนี้ปราชญ์กระบี่ค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นด้วยกระบี่ สภาพแห่งมันน่าสังเวชนัก ฮึ เป็นแค่ชนชั้นต่ำต้อย ทำเป็นพูดดี สารเลวสารเลวจริงๆ ไอ้พวกหนอนแมลงที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ปราชญ์กระบี่ส่งสัญญาณเป็นความแก่ทูตกระบี่และอาวุโสที่แปรพักตร์ของสำนักบรรจบฟ้า เป็นเชิงบอกกล่าวว่าให้สังหารทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ให้หมด ต้องไม่มีใครสามารถนำความอัปยศของมันไปพูดให้คนที่สามฟังได้ หากแต่ก่อนที่จะเกิดการล่าสังหารนั้น มวลเมฆาที่อึมครึมและหม่นหมองก็เกิดการม้วนตัวเป็นวงกลม โดยมีจุดศูนย์กลางเปิดออก ทำให้แสงแห่งสุริยันจากฟากฟ้าสูงส่องลงมาถึงพื้นปฐพีได้ และจากนั้นไม่นานก็มีบุรุษอีกผู้หนึ่งที่หล่อเหลาและรูปงามไม่แพ้ปาดกระบี่ ปรากฏกายพร้อมกับเรือท่องนภาสีทมิฬลำหนึ่งที่ดูพิเศษยิ่งนัก เฒ่ากวนเชาเย่เห็นดังนั้นถึงกับคุกเข่าทันทีพร้อมตะโกนเสียงดัง ข้าน้อยกวนเชาเย่ขอคารวะมหากระบี่ สิ้นเสียงนี้ศิษย์ทุกคนแห่งสำนักบรรจบฟ้าถึงกับตกตะลึง นั่นเพราะนามมหากระบี่สำหรับโลกใบนี้แล้ว มันหมายถึงตัวตนอันดับหนึ่งที่ไม่เป็นสองรองจากใคร ชื่อเสียงของมหากระบี่โด่งดังมานับร้อยปีแล้ว ผู้คนต่างรู้ว่ามหากระบี่นั้นเป็นผู้ไร้พ่ายอย่างแท้จริง อำนาจและความแข็งแกร่งของมหากระบี่ แม้เพียงเด็กสามขวบยังต้องรู้ถึงตัวตนและความยิ่งใหญ่อันหาใดเปรียบของมหาบุรุษผู้นี้ และศิษย์สำนักบรรจบฟ้าทุกคนจะไม่รู้ได้อย่างไร และนั่นจึงทำให้ทุกคนต่างรู้สึกสะพรึง ท่านพ่อ ปาดกระบี่เรียกมหากระบี่ด้วยความตกใจ มันไม่คิดเลยว่าบิดาของมันนั้นจะปรากฏตัวณสถานที่แห่งนี้ เพี้ย เสียงตบด้วยหลังมือของมหากระบี่ต่อปาดกระบี่ดังลั่น ผู้คนที่อยู่โดยรอบถึงกับตกใจ หรือแท้จริงมหากระบี่เป็นผู้ถือคุณธรรมดังที่ผู้คนกล่าวขานจริงๆ และนั่นก็ทำให้คนของสำนักบรรจบฟ้าส่วนหนึ่งถึงกับลืมตัวและเผลอคิดในแง่ดีไปว่า มหากระบี่ผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้มากคุณธรรม และมาณที่แห่งนี้เพื่อสั่งสอนบุตรที่ชั่วช้าของตน หากแต่ความคิดนี้กลับอยู่ได้ไม่นาน นั่นเพราะ เมื่อคำพูดของมันดังขึ้น เหล่าผู้คนแห่งสำนักบรรจบฟ้าก็รู้ว่าบิดาและบุตรคู่นี้นั้นเลวทรามไม่ต่างกัน นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ